Keep it softly spoken with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion. Cause my love deserves to be free. I never to room, so I'm never so happy that I also found you fine. And I know you're not mine. It's just my turn. We can still have fun tonight. วันนี้เรามาเก็บอะไรนี่้นล

It's just my turn. It still now. Ooh. No wanna play happy with you. Like having you around the, mm. the, the flashing yeah, We can still have fun now. Yeah, right. <laughs> we <laughs> still have <happen> now. <laughs> 이런 느 เ,เหมือนมันจะมีอีกลูกหรือเปล่าโอ้นี่ไงได้สีลูกดาน,<ห>น,น,นสาส นี่ใต้ต้นละมุอินเดียนิ่งะะตาใส่ลูกได้เก็บกันใหม่นะคะโอเคค่ะหลังจากที่เราเก็บลมุดอินเดียมาได้แล้วนะคะจะลองมาเทียบดูนะคะกับมะละกอที่เก็บมาได้ตรงนี้ว่าอันไหนมันจะใหญ่กว่ากันนะดูซิ มะละกอที่เก็บจากต้นมาเมื่อวานนะคะนี่เป็นมะละกอพันุ์ฮอลแลนด์นะคะก็ามาเทียบกันดูนะคะไงมะละกอฮอลแลนด์ที่เราเก็บมาเมื่อวานนะคะหลังจากที่เมื่อวานกรุมตอนต้นไปให้เหลือ2กิง่งนี่อันนี้ก็จะมาเทียบกันดู ละมุดอินเดียน่ะเนี่ยไม่ใช่มะละกอละมุดอ,อินเดียนีย่จะเทียบเนี่ยอันนี้มะละกอลูกเล็กนะคะวันนี้เราเก็บละมุดอินเดียได้ตั้ง4ผล

i get it i meant what i said when i said it lady i never want to look at a house in a garden i never want to lock you down